สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ เมื่อเช้านั่งจิบกาแฟ ได้กลิ่นหอมลอยมานะครับ หันมาดูจำปีออกนะครับ ช่วงนี้ เจ้าจำปีออกดอกหอมอีกแล้วนะ นี่นะครับ ถ้าบานเกสรข้างในก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกลีบที่กำลังสวยๆนะ กำลังพอดีพอดีนะครับ นี่ดอกที่เขียวๆยังไม่ได้ออกเป็นขาวก็ ทยอยทยอยกันนะ ส่วนดอกที่ขาวตูมนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ คงอีกสักพักหนึ่งก็บานละ ช่วงนี้เหมือนเต็มต้นเลยนะ เนี่ยนะครับ สวยๆหอมๆกลิ่นแบบเย็นๆไทยๆนะครับ ใครที่เคย จำกลิ่นเขาได้นะ ช่วงนี้ก็ออกมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ปลูกติดบ้านมานานนะ ดอกไม้ไทยๆที่ ช่วยสร้างบรรยากาศความหอมให้กับบ้านนะครับ ปลูกติดบ้านไว้สักต้นสองต้นนะ เอาไว้เขาส่งกลิ่น หอมๆสบายๆนะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีกับจำปีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆสวัสดีครับ